เรื่องเล่าจากการเดินทางโดย เที่ยวละข่าว
สวัสดีคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรากับเที่ยวละข่าวครับ สวัสดีน้องโน้ตด้วยนะครับผม
สวัสดีครับพี่ปอครับ
ครับผมวันนี้กับเที่ยวละข่าวของเราเป็น อี พี ที่สี่แล้วครับ วันนี้เรายังอยู่ที่ภูฏานเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องสืบเนื่องมาจากเทปที่แล้วสืบเนื่องนี่เป็นภาษาราชการเลยเนาะ
<laughs> นี่เราประชุมคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าครับเนี่ย
เอออาจจะติดก็ได้เพราะว่าผมประจำอยู่ทำเนียบ
<laughs>
<laughs> เวลาอ่านเอกสารแล้วเออมันต้องเรื่องสืบเนื่องอ่ะไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้นก็ได้ครับ
ครับ ใช่
อ่าก็จะเป็นการเล่าต่อแล้วกันนะเรียกว่าเล่าต่อจากตอนที่แล้วแล้วกันนะครับ
ใช่ ครับผม
สำหรับการเดินทางมาที่ประเทศภูฏานแล้วในตอนที่แล้วเนี่ยพี่ปอเรามาถึงที่วัดทักซังละ
ใช่
แล้วเราก็เตรียมที่จะไปถึงวัดแล้วล่ะเรามาถึงครึ่งทางแล้วใช่ไหมที่เราค้างกันเมื่อครั้งก่อนนะเนาะ
ใช่ ตอนเนี้ยยังนั่งอยู่ที่วัด พี่ยังหืมรับลมอยู่ที่วัดอยู่เลยฮะ ดมยาดมอยู่เลย
ครับ ก็พอเหนื่อยไง
<laughs> ใช่ จะว่าพี่อายุเยอะก็ว่าได้นะ
อืม
<laughs> ครับผม
ก็อยากจะเล่าต่ออย่างนี้แล้วกันครับว่าหลังจากที่เราได้เดินทางมาถึงครึ่งทางนะครับของการเดินทางมาที่วัดทักซังหรือว่าวัดลังเสือนะครับที่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังที่สุดที่ใครที่มาภูฏานแล้วต้องมาที่นี่ให้ได้นะครับก็เราใช้เขาเรียกว่าอะไรนะขึ้นม้าแคระ
ครับผม อืม
เดินทางขึ้นมาหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ไต่ความสูงขึ้นมาเรื่อยๆอาพอมาถึงในช่วงครึ่งทางเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่นักเดินทางส่วนใหญ่จะมาแวะพักที่นี่ก่อนครับก่อนที่จะขึ้นไปยังตัวของวัด
ครับ
ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับพี่ปอ
อ๋อฮะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งนี่คือเดินเท้านะครับ
เดินเท้าชั่วโมงครึ่ง โอ้โห นึกว่านั่งลานะ
ใช่ครับ
นึกว่านั่งม้าแคระไม่ใช่
ไม่แล้วครับ เราเราสิ้นสุดละเราเรานั่งม้าแคระจนมาถึงจุดสิ้นสุดของเขาละอ่าจากนี้ไปมันเป็นเส้นทางที่ชันมากครับเป็นเส้นทางที่ไม่อาจจะไม่ถึงกับขั้นต้องต้องไต่เชือกขึ้นไปนะครับแต่ว่าเป็นเส้นที่เราจะต้องเดิน
<laughs> ครับ
ข้ามโขดหินต่างๆเพื่อที่จะขึ้นไปยัง จุดสูงสุดนะครับของวัดทักษักหรือว่าวัดบางเสือนะครับที่เป็นสถานที่
ครับ
ที่จะเข้าไปไหว้พระกันนะครับก็ เดิมทีเนี่ย ในคณะของเราเนี่ยเรามาด้วยกัน สามคนนะครับเป็นนักข่าวสองคนแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหนึ่งคนนะครับชื่อ
ครับ
พี่ปอมพี่ปอมนะครับพี่ปอมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของทททนะครับที่ดูแลเราตลอดทริปเลยนะครับ
อืม
โอ้โหถามอะไรพี่ปอมเนี่ยพี่ปอม speak อังกฤษเก่งมากเป็นคนที่สื่อสารกับ ไกด์ของเรานะครับได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็น้องอีกคนนึงก็เป็นน้องนักข่าวเหมือนกันมาจาก หนังสือพิมพ์ข่าวสดครับ แต่อยู่ในส่วนของออนไลน์นะครับที่เดินทางมาพร้อมกับเราเป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กๆครับ
ครับ
แต่ว่าโอ้โหน้องนี่เดิน เดินเก่งจริงๆถามน้องเฮ้ยน้องไม่เหนื่อยหรอบอกเหนื่อยมากครับพี่
<chuckles>
เหนื่อยเหมือนกันนะครับคือเดิมทีตอนที่เราเตรียมตัวขึ้นไปเนี่ย เราก็พยายามเอาสัมภาระติดตัวไปให้น้อยที่สุดแล้วทุกอย่างเนี่ยจะไว้ที่รถหมดเลยนะครับมีแค่กระเป๋า
ครับ
เป็นกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆนะครับที่เป็นเป้ที่สะพายหลังนะครับใบเล็กๆใส่แค่น้ำ นะครับแล้วก็ใส่กล้อง แล้วก็ กระเป๋าตังค์แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปเชื่อไหมครับของแค่นี้ตอนแรกไม่เท่าไหร่แต่พอเดินไปเรื่อยๆพี่ปอ
ครับ
โอ้โหมันเป็นภาระเลยอ่ะ ดีนะที่ ไกด์ของเราลุงตู่เนี่ยเขาแบกให้
ฮะ โอ้โหนี่ใช้ท่านนายกเลยเหรอฮะให้ยกจริงๆนะฮะ
ใช้
<chuckles>
ใช่เลยครับแล้วไม่ใช่แค่แบกของเราคนเดียวนะเขาแบกของทุกคนด้วย
โอ้โหท่านใจดีขนาดนี้ท่านถึงได้สะดุดอย่างนี้นี่เองนะฮะ
<laughs> อย่าไปแซวสิครับ
<chuckles> อ๋อ
ผมก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะ <laughs> สงสารเหมือนกัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง <chuckles> หมายถึงที่ภูฏานสิครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <chuckles>
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าย้อนมาภูฏานแล้วกันนะอย่าไปเอาเรื่องการเมืองบ้านเราแล้วกันนะมันขี้เกียจจะฟังละ
<chuckles> <chuckles> ไปครับไปที่ภูฏานกันต่อ
ครับ
ยกยังไงต่อฮะไปที่ไหนต่อ
ก็ เราเดินเนี่ยที่อย่างที่ผมบอกว่าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับในการเดินขึ้นไปถึงตัววัดนะครับ
ครับ
ก็ การเดินขึ้นไปเนี่ย ทุกก้าวครับเราเดินแบบมีสติเพราะว่า เดินไม่ไหว <laughs> ยอมรับเลยครับขนาดผมเนี่ย ก่อนไปเนี่ยประมาณสองสามอาทิตย์เนี่ยผมฟิตร่างกายตัวเอง
อืม
ให้พร้อมกับการขึ้นเขานะ
ครับ
มี วิ่งนะครับออกกำลังกายคือบริหารปอดให้ให้พร้อม ให้ขาไม่ไม่มีอาการหนักเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับมีการออกกำลังกายไปก่อนเตรียมตัวความพร้อมไปก่อนแต่ไปถึงครับ ด้วยความที่มันอยู่สูง แล้วก็อากาศข้างบนมันค่อนข้างเบาบางนะครับมันอาจจะไม่ได้สูงสูงเหมือนเอเวอเรสต์มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า ความสูงของเขาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันมันสูงมากกว่าดอยอินทนนท์ของบ้านเราที่เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดนะครับ ดังนั้นอากาศข้างบนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะบางนิดนึงดังนั้นมันจะทำให้คนที่
ครับ
อยู่ที่พื้นราบอย่างเราๆเนี่ย ติดกับ พื้นที่ราบมาโดยตลอดไม่เคยขึ้นที่สูงแล้วเดินขึ้นที่สูงในระยะทางไกลหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยแน่นอนเหนื่อยครับแล้วเราก็ต้องนั่งจิบน้ำทุกๆร้อยเมตรเลยเลย
อื้อฮือ
ในการเดินทางครั้งนี้ครับ
นึก นึกว่าอยู่
เชื่อไหมผมเนี่ย
ครับ
แบบว่า ขนาดออกกำลังกายมานะ เหงื่อเต็มเลยพี่ปอ ถ้าอากาศอากาศหนาวนะอากาศข้างบนเนี่ยเลขประมาณ
<chuckles> ครับ
สิบต้นๆครับประมาณสิบสองสิบสามประมาณนี้เองครับอากาศข้างบนค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอเดินไปเดินมาเนี่ยโอ้ เหงื่อออกครับ
อืม โอ้โฮ นี่กำลังนึกอยู่ว่าอยู่ภูฏานหรือว่าซำแฮก จังหวัดเลย ภูกระดึงกันแน่เนี่ย <laughs> ต่อครับต่อ
ถ้าใครเคยไปภูกระดึงถ้าใครเคยไปภูกระดึงเนี่ยก็เอ่ออาจจะ
ครับ
สัมผัสได้นะครับว่าการเดินทางขึ้นไป
<chuckles>
บนเขาเนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็ใช้พลังค่อนข้างเยอะแต่ว่าภูกระดึงนี่ถือว่า
ครับ
เป็นเด็กๆเลยครับ
อืม
ผมเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยเดินทางนะครับ
ครับ
ว่าที่นี่ที่นี่เออไม่ค่อยเดินไม่เคยเดินทางที่ภูกระดึงนะครับแต่ คนอื่นเนี่ยบอกว่าทักษะเนี่ย มากกว่ามากกว่าภูกระดึงแน่นอนนะครับ
โอ้โฮ Advance
แต่ว่าที่นี่ โชคดี advance มาก เราโชคดีครับเราไปในช่วงที่ เรียกว่าเป็นฤดูที่เขาไปเดินเขากันนะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ภูฏานเนี่ยบางทีถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยโอ้ขึ้นมาทรมานครับ ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยทางเละแน่นอนครับ
อืม ครับ ครับ
เป็นทางเละๆเนี่ยมันเดินขึ้นไม่ได้อยู่แล้วครับแล้วก็คงจะโอ้โหเนื้อตัวนี่คงจะมอมมันน่าดูเลยเรามาในช่วงที่เป็นหน้าที่เหมาะสมกับการเดินขึ้นจริงๆนะครับ
<chuckles>
แล้วตลอดเส้นทางครับธรรมชาติเขาสมบูรณ์จริงๆครับ
ครับ
ขึ้นไปข้างบนเนี่ย
อืม
มันหลายๆคนบอกว่าขึ้นภูเขาแล้วเห็นต้นไม้หลายๆที่มันเหมือนกันแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับ เราเห็นทั้งต้นไม้และเราเห็น ความงามของ วิวที่มันอยู่รอบภูเขาของเราเนี่ย อันนี้ถือว่าวิเศษที่สุดเลยครับ
อ๋อ ครับ เรียกได้ว่า
ที่นี่ครับ
ที่นี่คือบรรยากาศธรรมชาติอย่างแท้จริง
ถูกต้องที่ปออากาศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์นะครับ
ครับ
เราใช้เวลาเดินทางอย่างที่ผมบอกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับนั่งนั่งเดินเดินจนสุดท้ายครับ เราก็ถึงในช่วงที่เป็นช่วงก่อนจะ ไปถึงตัวของวัด ตรงนี้จะเป็นทางจากเดิมที่เราเดินทางไปเป็นทางชันใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็นทางราบ
ครับ
เป็นที่ราบเลยครับเดินเดินง่ายแล้วตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นช่วงที่ เรา ฟื้นฟูร่างกายของเราขึ้นมาให้หายเหนื่อยหน่อยหลังจากที่ต้องเดินขึ้นมาแบบว่าเอ่อทางที่ชันมากมาตลอดโดยตลอดนะครับแล้วก็ข้างทางเนี่ยก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะครับไหลอยู่ข้างๆด้วยนะครับ
อืม ครับ
ในหลายๆจุดด้วยกันนะครับก็เราเดินในช่วงที่เป็นทางราบนะครับสลับกับทางที่ลาดลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับไปประมาณสิบห้านาทีได้ครับเราก็ถึงจุดสุดท้ายที่เป็นจุดที่หลายๆคนจะถ่ายวัดทักตรงนี้จะเห็นตัววัดทักซังแบบเต็มตาแล้วครับมันเหมือนกับภาพของหนังเรื่องหนึ่งครับพี่ปอแบบว่าเราไม่เห็นภาพวัดเนี่ยมาก่อนมันเหมือนมีฉากอะไรบังแล้วเราเดินค่อยๆเดินไปเรื่อยๆมันเหมือนฉากเนี่ยมันค่อยๆเลื่อนเองตามธรรมชาติจากการที่เราเดินอ่ะค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนจนจากเห็นวัดแค่นิดเดียว
อืม ครับ ครับ
จนสุดท้ายวัดเดินไปถึงสุดทางที่เป็นโค้งเนี่ยวัดมันจะโผล่พรวดขึ้นมาเลยครับพี่ปอโผล่แบบว่าพุ่งขึ้นมาเต็มตาเราเลยโอ้โหเรียกว่าประทับใจมากแล้วทุกคนที่เดินทางมาถึงที่นี่ครับได้เห็นวัดตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้รู้ไหมครับทุกคนแบบว่าบอกเลยบอกว่าอ๋อฉันคุ้มค่าแล้วที่มาฉันหายเหนื่อยแล้วฉันเดินมาถึงแล้วครับ
เรียกได้ว่ามาถึงปุ๊บหายเหนื่อยปั๊บมันคุ้มที่ฉันเดินมาถึงเดินมากี่พันก้าวก็ไม่รู้ล่ะมาถึงจุดจุดนี้สลัดความเหนื่อยทิ้งไปเลยในบัดดลใช้คำนี้พี่ใช้คำถูกไหมครับ
ประมาณนั้นเลยครับพี่ปอแต่ว่ามันก็ยังเหนื่อยอยู่แหละนะเออมันก็ถึงกับ
มันก็เหนื่อยอะนะ
ไม่เออมันก็ไม่ใช่แบบว่าจะหมดทุกอย่างขนาดนั้น
ครับ ครับ
เราก็ถือว่าหายเหนื่อยไปขั้นหนึ่งนะครับ
โอ
ที่ได้มาถึงแล้วก็เห็นวัดแบบใกล้แล้วแต่รู้ไหมครับตอนแรกเราดีใจมากเลยเรามาเห็นปุ๊บเรานึกว่าถึงแล้ว
้ ครับ ครับ อืม
แต่ไหน
ยังไงต่อฮะ
มันจะต้องเดินทางไปอีกครับพี่ปอ
เดี๋ยวพี่ก็นึกว่าพี่จะได้อืมเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระยังไม่จบใช่ไหมเนี่ย
ยังครับ
<laughs> อ่ะต่อเลยครับ
ที่เราเห็นเนี่ยวัดอยู่ใกล้เรามากนะครับ
ครับผม
แต่วัดมันอยู่ตรงหน้าผาฝั่งตรงข้ามมันครับเราต้องเดินลงเข้าไปลงข้างล่างไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตรได้ครับลงเป็นฉากเป็นหน้าลงตรงหน้าผาเลยครับเป็นหน้าผาแบบหน้าผาตัดเลยอะแล้วเขาก็มีสถานเป็นอ่าทางลงที่เป็นสะพานไขว้กันนะครับเป็นทางสะพานที่เอ่อไขว้ซ้ายขวาซ้ายขวาให้ให้ลงไปถึงจุดข้างล่างเพื่อที่จะเดินไปถึงทางเข้าวัดตรงหน้าผาทางด้านล่างอะนะครับไอ้ขาลงเนี่ยไม่เท่าไหร่เราเดินลงไปเนี่ยชิวๆ
ครับ ครับ มันไม่เหนื่อยไง
แต่เราในใจใจเรานึกว่าโอ้โหขากลับนี่นรกชัดๆ
ไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้ในพอดแคสต์ของเรานะคุณผู้ฟังนะ นรกชัดๆเนี่ย ทั้งที่เรามาทำบุญมันก็คือสวรรค์นะเนี่ย
โอ้โห ใช่ผมเดาได้เลยว่าขากลับเนี่ยผมต้องแบบว่าคลานขึ้นมาแน่เลย
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเรามาบอกละกันมาเฉลยอีกทีว่าผมจะคลานขึ้นมาหรือเปล่า <laughs> นะครับ
อ่า ตอนนี้มาทำบุญกันก่อน
อ่ะเราเดินลงไปถึง เราเดินลงไปถึงข้างล่างเลยครับลงไปเดินไปถึงข้างล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นทางเดินที่เป็นทางดินนะครับอยู่ตรงเลียบหน้าผาเดินประมาณสักสามนาทีเท่านั้นเองครับเราก็ถึงประตูทางเข้าวัดครับพี่ปอ
อ๋อ ครับ อืมฮะ
จริงๆแล้วพอเดินมาถึงวัดเนี่ยผมรู้สึกว่าความสวยเนี่ยมันคนละมิติกันอย่างเรามองในมุมแรกที่ผมบอกพอมาถึงปุ๊บแล้วเห็นวัดทักซังอยู่เต็มตาเนี่ย
ครับ
มันหายเหนื่อยมันสวยจริงเพราะว่าเราเห็นทั้งวิวหน้าผาวัดเนี่ยมันจะอยู่ริมหน้าผาเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็เห็นภาพของวัดทั้งวัดแต่ว่าพอเรามาถึงที่หน้าประตูเนี่ยภาพมันเป็นอีกภาพหนึ่ง
อืม
มันเห็นมันเห็นรายละเอียดของวัดมากขึ้น
ครับ
ครับรายละเอียดที่เป็นศิลปะของเขาที่เป็นศิลปะของภูฏานนะครับโอ้โหเรียกว่ามันสวยทุกมุมจริงๆครับ
อืม
สวยจริงๆแบบว่าทั้งตัววัดก็ดีนะครับทั้งสถาปัตยกรรมก็ดีนะครับทั้งมุมถ่ายรูปมุมต่างๆมุมทำบุญต่างๆเยอะมากเลยครับ
อืม ครับ
โดยวัดทักซังเนี่ยครับพี่ปอครับ
ครับผม
ก็เขาเรียกว่าเป็นวัดที่อยู่ในชะง่อนผานะครับเป็นวัดที่เอ่อเหมือนจะโหคนที่มาสร้างนี่ต้องแบบว่าที่สุดของแจ้เลยอ่ะมันโอ้โหจริงๆเลยสร้างได้ยังไงนะครับมันเป็นผมเนี่ยยกให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่ผมได้เดินทางมาเลยนะครับ
ครับ โอ้โฮ
ก็ครับที่นี่ครับพี่ปออยากจะเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะให้พี่ปอถามนะฮะ
ครับ ครับ
มันมีจริงๆเขาบอกว่าวัดทักซังเนี่ยมันไม่ใช่วัดเดียวครับพี่ข้างในวัดทักซังเนี่ยมันยังมีวัดต่างๆที่อยู่ในวัดเนี่ยอีกสี่วัดเออแปลกไหม
ครับ อืม ยังงงครับ เป็น เอ่อ สี่วัดในหนึ่งเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับคือที่เราไปเนี่ยโดยรวมเรียกว่าวัดทักซังแต่พอเข้าไปในวัดทักซังเนี่ยมันมีสถานที่ย่อยที่เป็นวัดย่อยๆอีกสี่วัดด้วยกัน
ครับผม อืม
เอ่อมาเที่ยวทีเดียวได้สี่วัดเลยอะถ้าใครมาทำบุญเก้าวัดทำมาก่อนห้าวัดมาที่นี่อีกวัดหนึ่งครบเก้าเลยครับมาทีเดียวได้ไปอีกสี่เลย
<laughs> ทำบุญเก้าวัดแบบคนไทยเลยนะ
เออมาถึงที่นี่ได้ไปฟรีๆอีกสี่วัดนะครับ
ครับ
ก็ในสถานที่ของวัดเนี่ยมันจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั้งหมดประมาณสิบสามแห่งด้วยกันสิบสามจุดที่จะต้องเข้าไปไหว้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ
ครับ
ที่มีความเชื่อในด้านต่างๆมาไหว้ห้องนี้ก็จะเป็นเรื่องของ โชคลาภ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เรื่องของสุขภาพนะครับ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยฝากเงินมาทำบุญหลายคนอยู่เหมือนกันโอ้โหเราก็ ทำบุญหมดเลยครับทำบุญทุกที่เลยครับ
อืมดีจังเลย <laughs> ตอนนี้น้องโน้ตเหมือนรู้ว่าพี่จะกำลังจะมีคำถามใช่ไหมครับ
อ่ะครับ
คือสงสัยว่า เดินมาตั้งนานเพิ่งถึงวัดเองใช่ไหมเนี่ย <laughs> แต่แต่มาถึงแล้วเนี่ยก็คุ้มเลยนะเก้าวัดในในในการเดินทางครั้งเดียว
ใช่ครับพี่ปอ
<laughs> แล้วพี่ควรจะไปวัดไหนก่อนหรือยังไงให้น้องโน้ตนำเลยดีกว่าไหม
ครับ เอ่อวัดข้างในเนี่ยครับคือผมจำชื่อวัดไม่ได้เพราะว่าเป็นภาษา ที่เป็น
ภูฏาน
ภาษาของเขาโดยเฉพาะนะครับ
ครับ
จำมาไม่หมดจริงๆอันนี้ต้องขออภัยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเอ่อในมุมต่างๆนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างมากนะครับมี เอ่อจุดที่เอ่อคุณจะได้เข้าไปไหว้เทพเจ้าก็มีนะครับ เอ่อหรือว่ามีการเข้าไปเอ่อบริจาคทำบุญที่นั่นก็ได้นะครับผมผมโชคดีที่ไปถึงเนี่ย เขาก็จะมีการสวดมนต์อยู่พอดีนะครับ
ครับ
ซึ่งการสวดมนต์ของเขาเนี่ยโอ้โหก็ไม่ได้เหมือนบ้านเราอะนะครับก็เป็น เอ่อพุทธศาสนาแบบ เอ่อมหายานนะครับก็จะแตกต่างจากบ้านเรานะครับการ เอ่อนับถือศาสนาแบบมหายานเนี่ยเขาก็ยังมีความเชื่อนะครับในเรื่องของ อ่าพระโพธิสัตว์อยู่นะครับหรือว่าเทพเจ้าต่างๆที่จะ อ่าเป็นผู้ที่เรียกว่า ในอนาคตจะกลายมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ยนะครับเขาจะมีความเชื่อในรูปแบบนี้อยู่นะครับ
ครับ
เราก็ได้เข้าไปไหว้แล้วก็สักการะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับจริงๆไม่ครบหรอกครับ แต่ว่าก็ไป ในจุดไฮไลท์ไฮไลท์อย่างเช่นในจุดหนึ่งก็คือจุดที่เขาเชื่อว่าเป็นผู้ที่สร้างวัดนะครับ ซึ่งก็เป็นนักบุญคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักบุญที่สำคัญนะครับชื่อว่าคุรุลินเปโชนะครับ นะครับเป็นนักบุญคนสำคัญที่
อืม
ขี่เสือมาพำนักที่นี่
ครับ
แล้วก็ การสร้างตำนานขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับถ้าให้คนเชื่อแล้วก็ศรัทธาเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันจะต้องมีเรื่องของการแสดงอภินิหาร เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้คนเชื่อแล้วก็ศรัทธาที่นี่เหมือนกันครับมีตำนานในลักษณะคล้ายๆกันซึ่งเรื่องอย่างนี้มีเกิดขึ้น ทั่วเอเชียครับ
ครับ
สำหรับ คนเอเชียเองที่มีความเชื่อในเรื่องของศาสนาพุทธเรื่องของตำนานเรื่องของปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับที่นี่ก็เหมือนกันว่า นักบุญคนสำคัญเนี่ย คุณคุรุลินเนี่ยก็เป็น คนที่ขี่เสือมาพำนักที่นี่แล้วก็มีการแสดงอำนาจปาฏิหาริย์อภินิหารต่างๆมากมายจนชาวบ้านที่นี่หลงไหลก็เลยมีการสร้างวัดที่นี่นั่นจึงเป็นที่มาของคำว่ารังเสือไงครับ
อ๋อ นี่คือคำเฉลยจากน้องโน้ตแล้วนะฮะคุณผู้ฟังว่าทำไมวัดแห่งนี้จึงชื่อว่า รังเสือ วัดชื่อเหมือนวัดไทยๆเลยนะอ๋อนี่คือคำเฉลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<chuckles>
แต่ชื่อจริงๆก็ชื่อชื่อวัดทัก นะครับชื่อวัดทักปัก
ทักสั่ง
ใช่ครับเป็นวัดที่อยู่ริมหน้าผานะครับ
ครับ
สูงจากพื้นเนี่ยเก้าร้อยเมตรนะครับพี่ปออยู่ริมหน้าผาโอ้โห สวยงามแล้วก็เป็นสถานที่ที่แปลกที่หนึ่งนะครับถ้าใครดูโปสเตอร์ประเทศภูฏานเนี่ยก็จะเห็นวัดทักซังเนี่ยเป็นหนึ่งใน
ครับ
สถานที่สำคัญที่บรรจุในโปสเตอร์หรือว่าหนังสือ guidebook นะครับ
ครับ
ใครมาที่นี่ครับผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ แตกเงินมาเลยครับ <laughs> มีตู้บริจาคเยอะแยะมากมายนะครับ เขาบอกว่าทำบุญที่นี่ทำทุกจุดได้บุญทุกจุดและได้บุญแตกต่างกันด้วยนะครับสำหรับคนพุทธอย่างเราที่มาจากคนไทยเนี่ยเรา
ครับ
เชื่อในเรื่องของพลังศรัทธานะครับเรื่องเอ่อความเป็นมงคลต่างๆเนี่ย เตรียมมาเลยครับจะแบงก์อะไรก็แล้วแต่มีกำลังทรัพย์มากกำลังทรัพย์น้อยนะครับก็สามารถที่มาหยอดตู้ได้นะครับแล้วก็ร่วมทำบุญได้ครับที่นี่เรียกว่า
<chuckles>
มาถึงปุ๊บได้บุญกลับไปฝากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรักอะไรต่างๆได้เต็มที่เลยครับ
อืม โอ้โหเรียกได้ว่ามาทำบุญทีเดียวครบจริงๆเลยนะฮะ
ครบครับแต่ว่าเรื่องราวยังไม่จบครับพี่ปอ
ครับผมไปกันต่อเลยครับ
เราใช้เวลาเดินเราใช้เวลาเดินทาง มาค่อนข้างนานนะครับ
ครับ
รวมๆแล้วก็ประมาณสามชั่วโมงได้นะครับเดินทางมาจนถึงที่ตัววัดนะครับแล้วเราก็เข้าไป ชมความงามของวัดนะครับ ผมไม่ค่อยได้ถ่ายรูปในวัดมากเพราะว่าใช้เวลากับการทำบุญค่อนข้างเยอะนะครับในการเข้าไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ พอ เราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอย่างเต็มที่แล้วนะครับถึงเวลาต้องลงครับเพราะว่าถ้าเราลงช้ากว่านี้ตอนนี้ ทางไกด์เนี่ยได้แจ้งมาว่า ตอนนี้ฝนกำลังจะตกครับถ้าเราลงช้ากว่านี้เราอาจจะติดฝนครับแล้วถ้าเกิดเราติดฝนเนี่ยแน่นอนครับลำบากแล้วขากลับเนี่ยเราต้องเดินเท้า
อืม
จาก จุดสูงสุดไม่มีลาแล้วนะครับไม่มีม้าแคระอะไรแล้วครับเราต้องเดินเดินเท้าลงไปจนถึงข้างล่างเลยครับขาลงนะฮะ
ทุกก้าวย่างเป็นเป็นหนทางของชีวิตเราล้วนๆเลยนะฮะ
ใช่ครับดังนั้นพอฝนมาเห็นลอยมาไกลๆแล้วครับมืดมาเลยเราต้องรีบออกแล้วครับแล้วเราก็จะต้องรีบลงนะครับ
<chuckles> ครับ
ขากลับเนี่ย เรา ใช้สปีด ความเร็วของฝีเท้าลงมาเร็วมากนะครับ ลงมาเร็วจริงๆต้องยอมรับว่าเหมือนบางช่วงเราวิ่งเลยครับเพราะว่าเรากลัวฝนตกจริงๆ
<chuckles> ครับผม ครับ
แล้วเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เป็นดินนะครับแล้วก็หินค่อนข้างลื่น แล้วถ้าเกิดฝนตกลงมาเนี่ยผมเดาไม่ออกเลยครับว่ามันคงจะเละน่าดูเลยแล้วก็ รองเท้าผมใส่รองเท้าสีขาวไปเลยครับวันนั้นโอ้โหไม่อยากจะนึกสภาพเลยถ้าเกิดมัน
อืม
เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเละเลยนะฮะ
<chuckles> ใส่รองเท้าคู่วัดใจซะด้วยนะ <chuckles>
เออใช่ไม่รู้คิดยังไงนะครับแนะนำนะครับใครไปเนี่ยให้ใส่รองเท้าที่เหมาะกับการเดินเขานะครับ
ครับ ครับ
รองเท้าผ้าใบธรรมดาเนี่ยมันจะเจ็บข้อเท้านะครับเดินไปนานๆเนี่ยแรกๆมันเท่ครับแต่เดินไปนานๆไม่เท่ครับเอาร่างกายดีกว่านะครับใส่รองเท้าที่เหมาะนะครับใครมีแผ่นรองเท้าหรือว่ามีอะไรที่รักษาเท้าได้ก็ขอให้เตรียมไปให้เต็มที่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่บอกครับพี่ปอเราขากลับเนี่ยเราใช้เวลาเดินทางลงมาค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเร่งสปีดฝีเท้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกก่อนที่จะมาถึงวัดตัววัดเราเดินลงมาใช่ไหม
ครับ
ขาขึ้นพี่ปอสองร้อยเมตรของเราโอ้โหก้าวยากผมผมผมใช้เวลาตรงนี้นานมากเพราะว่ามันเป็นบันไดที่เป็นชันมากๆครับ
ฮะ ครับผม
เราต้องหยุดพักทุกๆสามสี่ก้าวเลยอ่ะพี่ปอคือเราเดินไม่ไหวจริงๆ
อืม
จนไกด์เนี่ยต้องมาต้องมาช่วยเราแบบว่าไหวไหมไหวไหมไหวไหมถามมาโดยตลอดเพราะเราเดินไม่ไหวจริงๆครับยอมรับเลยว่าขามันปวดไปหมดเลย
ครับ
หายใจก็หายใจแบบติดๆขัดๆนะครับเหนื่อยจนแบบแทบจะขาดใจจนแบบว่าโอ้โหตอนแรกก็แบบว่าใจมันสู้นะใจมันจะถึงข้างบนอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าร่างกายเนี่ยมันยังไปไม่ถึงไหนเลยสุดท้ายเราใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างนานครับ
ครับ
แต่ในที่สุดก็ขึ้นไปถึงนะครับด้วยแบบสภาพที่แบบโอ้โหไม่อยากให้ให้ใครเห็นตอนนั้นเลย
<chuckles> ถ้าเรียกได้ว่าถ้าเกิดพี่ชวนทำพอดแคสต์ในเวลานั้นก็คงจะไม่มีโอกาสมานั่งคุยกันด้วยความแบบอย่างนี้แหละฮะ คงจะแบบหลายอารมณ์ละคนกันแน่นอน <laughs>
คงจะหมดลมหายใจไปแล้วครับพี่ปอโอ้โหแบบว่า
<chuckles> รายงานสดจากพื้นที่
หนักหน่วงจริงๆ
<chuckles>
ใช่ครับอ่ะพอเราขึ้นมาถึงนะครับสั้นๆอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับบรรยากาศตอนลง
ครับผม ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ
อย่างที่บอกว่าเราวิ่งเราวิ่งลงมาเลยครับ
ครับ
วิ่งแข่งกับเพื่อนด้วยแต่ขากลับไม่ดีหน่อยเพราะว่าไอ้ขาลงเนี่ยได้ครับเราไม่ได้เหนื่อยมากนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องระวังแค่นั้นเองระวังว่าเราจะหกล้มเพราะหกล้มไปไม่ตกผาก็คุณก็โดนก้อนหินบาดแน่นอนนะครับ
โอ
ดัง้นั้นเราก็เดินลงด้วยความเร็วแต่ว่าต้องมีสติมากๆนะครับ
ครับ
เอ่อเราใช้เวลาเดินทางลงมาประมาณชั่วโมงเดียวเองครับเราขึ้นสามใช่ไหมครับแต่ว่าเราลงหนึ่งเองเพราะว่าทางมันชันแล้วเราก็ลงมาเราระหว่างที่เราลงมาเนี่ยฝนมันเริ่มพรำๆมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ไม่ค่อยหนาเม็ดนะครับก็เป็นละอองมาละเราเรากะว่าเอ่อเราน่าจะถึงจุดเริ่มต้นที่เราขึ้นมาเนี่ยน่าจะทันกับเวลาแต่ว่าเราก็เห็นมีบางคนเพิ่งจะมาถึงนะพี่ปอแล้วเพิ่งจะเดินสวนกับเราไปอ่ะโอ้โหเราไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าเขาจะไปถึงกี่โมงแล้วเขาจะต้องติดฝนตรงไหนยังไงหรือเปล่าแล้วเขาจะเดินไปถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ครับ ครับ อืม หรือเขาจะไปอยู่บนตรงนั้นที่วัด <chuckles> ยังไงอะไรยังไง คือเราอดจะคิดแทนเขาไม่ได้เลยนะ จะใช้คำว่าสยองได้ไหม
นั่นน่ะสิ
ก็ไม่ได้อีกนะ
เออ
อดเป็นห่วงก็ไม่เชิงเนอะ
เออเออเออผม น่าใช่ใช่ผมว่ามันสยองเหมือนที่พี่ปอบอกจริงๆแหละผมว่าน่าจะใช้คำนั้นได้เลยนะครับว่า
เออ ครับ ครับ
ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายครับพี่ปอเราเดินมาถึงจุดเริ่มต้นตรงทางขึ้นฝนตกลงมาหนักพอดีเลยครับ
ครับ ครับผม โอ
แต่ว่า
้
โอ้โห
บุญรักษาของแท้
เป็นช่วงจังหวะ เหมาะเจาะจริงๆเหมือนว่าเราทำบุญ
ใช่
มา ดีเลยอ่ะมาถึงปุ๊บข้างล่างปุ๊บ
ครับ
ฝนตกหนักเลยครับตกหนักแต่ว่าโอ้โหมีน้ำไหลลงมาพื้นเละหมดเลยครับ
อื้อฮือ เรียกได้ว่านี่แหละครับผลของการที่น้องโน้ตเป็นสายบุญครับคุณผู้ฟัง บุญรักษาของแท้ เท้าแตะพื้นเบื้องล่างปุ๊บ ฝนเทกระหน่ำปั๊บเลยฮะ
ฝนเทลงมาเลยครับแล้วก็เอ่อพอเรามาถึงตรงข้างล่างปุ๊บเนี่ย
<chuckles> ครับ
ถ้าใครไปที่นั่นผมแนะนำเลยครับมันจะมีตรงลานจอดรถนะครับพอมาถึงตรงจุดที่เอ่อเราขาขึ้นแล้วก็ขาลงตรงลานจอดรถเนี่ยมันจะมีร้านขาย
ครับ
ของที่ระลึก แนะนำให้ซื้อเลยครับและอย่าไปต่อเขาเยอะนะครับผมว่าเขาขายถูกมาก แล้วของแต่ละแต่ละอย่างเนี่ย
อืม
โอ้เป็นของที่น่าซื้อมากครับเป็นของที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อศาสนาหมดเลยอ่ะผมยังซื้อกงล้อที่ที่เอาไว้หมุนน่ะเป็นกงกงล้อมนนะครับ
ครับ
ซื้อมาได้เลยครับราคาไม่แพงเลยครับราคาหลักแค่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองหรือว่าใครอยากจะซื้อ เอ่อธงมนก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อเอ่อ magnet ตรงนั้นก็ราคาถูกมากแนะนำเลยครับถ้าเกิดใครจะซื้อของฝากที่เป็นของกระจุกกระจิกครับซื้อตรงนั้นได้เลยแล้วก็ถือว่าเป็นการช่วย คนในพื้นที่ด้วยนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่นั่นเขาก็เอ่อเรียกว่ามีรายได้ค่อนข้างน้อยนอกเหนือจากเกษตรแล้วนะครับ อุตสาหกรรม
ครับ
บริการหรือว่าท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสร้างรายได้ให้เขาด้วยนะครับของไม่แพงครับแนะนำเลยครับให้ซื้อตรงนั้นแล้วคุณก็จะได้ของที่แบบว่ามันอยู่ในพื้นที่ด้วยแล้วคุณจะได้จำเรื่องราวได้ว่า
ครับ
คุณเดินทางมาถึงที่วัดทักซัง
ครับผม
คุณมีของฝากที่อยู่ที่วัดทักซังเลยนะครับเอามาฝาก
ครับ
เพื่อนๆหรือว่าเอามาเก็บไปเป็นความทรงจำของเราเผื่อวันหนึ่ง เราเดินผ่านของที่เรื่องนี้หรือว่าหยิบขึ้นมาดูปุ๊บเราจะได้นึกถึงครับมันถือว่าเป็นความทรงจำที่วิเศษจริงๆครับพี่ปอ
ใช่ครับ และนี่ก็คือวัดทักซังและก็ภูฏาน ทั้งภูฏานรำลึกแล้วก็โอบกอดโอเออยังไงดีล่ะ เมื่อกี้ก็อยู่สายบุญแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยก็เลยพูดชื่อตอนไปผิดถูกๆเลย อ้อมกอดแห่งขุนเขา <laughs> แล้วก็เนี่ยฮะสายบุญกับน้องโน้ตของเรานะครับ ภูฏานทั้งหมดสามตอนก็จบลงแหม
ครับ
happy ending ของเราแน่นอนนะครับ ก่อนจะลากันไปยังมีคำถามขออนุญาตถามน้องโน้ตสองข้อครับ วัดทักซังนี่เปิดให้ถ่ายรูปได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับถ่ายรูปได้ครับ
อืมเพราะว่าเผื่อคุณผู้ฟังสงสัยเอ๊ะเอ่อสามารถนำกล้องไปถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยได้เลยหรือเปล่าเผื่อว่าบางสถานที่อาจจะมีข้อจำกัดอะไรพวกนี้ก็คือนอกจากทำบุญแล้วนี่ถ่ายรูปได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจจะมีบางพื้นที่ที่เขาไม่ให้ไม่ให้ถ่ายครับก็ก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะถ่ายได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมฝากทุกอย่างไว้หมดเลยครับแล้วผมมีแค่มือถืออันเดียวครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ถ้ากล้องอันใหญ่เนี่ยผมว่าอาจจะเข้าไปไม่ได้
ได้ ครับผมแล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งครับเรื่องของของที่ระลึกก็คือจากที่เมื่อสักครู่นี้การชำระเรื่องของค่าเงินอะไรพวกนี้นี่คือยังไงครับผม
อืม
ให้ทิ้งท้ายนิดนึงครับในเรื่องของค่าเงิน
ก็
ชำระยังไงดี
ใช้เงินภูฏานก็ได้ครับหรือว่าใช้เงินดอลลาร์ก็ได้ครับ
อืม
ก็สามารถที่จะซื้อได้ของถ้าตีเป็นเงินไทยไม่แพงครับซื้อได้เลยครับมีของฝากเยอะแยะโดยเฉพาะ ของที่เป็นของบุญต่างๆนะครับ ลองเลือกดูได้ตามอัธยาศัยแล้วก็ magnet สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อก็ราคาไม่แพงนะครับหลักร้อยนี่คือน้องโน้ตได้ตีราคาเป็นเงินไทยเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับ
ใช่ครับ
ครับผมนี่คือสองเกร็ดนะฮะที่ทิ้งท้ายกันไว้ในภูฏานของเราครับประเทศเล็กๆที่น่าอยู่นะทั้งวัฒนธรรมชุดประจำชาติแล้วก็ความสัมพันธ์อันดีงามของเราทั้งสองประเทศครับเป็นประเทศที่น่าไปนะเคลิบเคลิ้มฮะ